หน้าต่างที่แม้จะเป็นเพียงบานเล็กๆที่หลายคนอาจจะมองข้ามเพราะว่าคิดว่าเป็นเรื่องเล็กๆตามขนาดของหน้าต่างนั่นเองแต่ในความเป็นจริงแล้วหน้าต่างเปรียบเสมือนหน้าตาของผู้เป็นเจ้าของบ้านมีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าส่วนอื่นๆของบ้าน ก่อนอื่นต้องมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับหน้าต่างกันก่อนนะครับว่าหน้าต่างที่นิยมใช้ติดตั้งกับบ้านเรือนในปัจจุบันนี้มีอยู่หลากหลายประเภทซึ่งมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันออกไปซึ่งรูปแบบและประเภทของหน้าต่างที่นิยมใช้กันในปัจจุบันมีดังต่อไปนี้นะครับหน้าต่างบานเปิดจะเป็นลักษณะบานเปิดออกเมื่อเปิดแล้วจะสามารถรับแสงและลมได้เต็มที่ทุกบานแต่เมื่อเปิดออกแล้วจะกินพื้นที่ภายนอกดังนั้นในการติดตั้งจึงไม่ควรติดตั้งในบริเวณที่มีผู้คนเดินผ่านเนื่องจากจะกีดขวางทางเดินได้หน้าต่างบานเลื่อนจะมีลักษณะคล้ายกับประตูบานเลื่อนเมื่อเลื่อนเปิดเข้าหากันแล้วจะมีช่องลมเพียงครึ่งเดียวมีข้อดีไม่เปลืองพื้นที่ในการติดตั้งเปิดปิดง่ายเบาแรงสามารถติดตั้งในบริเวณที่ผู้คนเดินผ่านไปมาได้แต่มีข้อด้อยคือไม่ดักลมและมักจะมีแมลงหรือลมลอดผ่านช่องว่างระหว่างบานได้หน้าต่างบานกระทุ้งเป็นหน้าต่างที่มีบานพับอยู่ขอบด้านบนของบานวิธีการใช้งานจะทำการผลักขอบด้านล่างของบานออกไปซึ่งการติดตั้งควรติดตั้งห่างจากทางสัญจรของผู้คนหรือติดตั้งในระดับเหนือศีรษะข้อดีทำความสะอาดง่ายติดตั้งรวดเร็วมีรูปแบบที่สวยงามทันสมัยจึงเป็นที่นิยมติดตั้งกันในปัจจุบันหน้าต่างบานเกล็ดหรือที่เรียกกันโดยทั่วไปว่าหน้าต่างบานเกล็ดหมุนสามารถใช้ได้กับผนังภายนอกบ้านหรือใช้กับผนังที่แบ่งพื้นที่ส่วนต่างๆภายในบ้านโดยทั่วไปนิยมใช้บริเวณห้องครัวและห้องเก็บของข้อดีทำความสะอาดง่ายและช่วยให้อากาศภายในบ้านถ่ายเทได้สะดวกเนื่องจากหน้าต่างบานเกล็ดสามารถปรับองศาเพื่อควบคุมปริมาณแสงและลมที่ผ่านเข้ามาได้หน้าต่างช่องแสงติดตายเป็นหน้าต่างที่ไม่สามารถเปิดปิดได้มีคุณสมบัติช่วยเปิดมุมมองจากภายในสู่ภายนอกและยังช่วยรับแสงจากภายนอกโดยทั่วไปนิยมติดตั้งบริเวณห้องรับแขกหรือห้องพักผ่อนนอกจากประเภทของหน้าต่างดังที่ได้กล่าวมาแล้วนะครับยังมีเรื่องของวัสดุที่นำมาใช้ทำเป็นกรอบบานหน้าต่างซึ่งวัสดุที่นิยมนำมาใช้เป็นกรอบบานหน้าต่างมีอยู่หลากหลายชนิดอาทิเช่นไม้ถือว่าเป็นวัสดุที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากทั้งในอดีตและปัจจุบันข้อดีมีความแข็งแรงทนทานมีอายุการใช้งานที่ยาวนานสามารถใช้ได้ทั้งภายนอกภายในแต่มีข้อเสียอยู่บ้างจะเกิดการหดตัวขยายตัวเมื่อเกิดสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงเหล็ก เป็นวัสดุทดแทนไม้ มีข้อเด่นเรื่องการทนไฟได้ดี มีความแข็งแรงทนทาน สามารถใช้ได้ทั้งภายนอกภายใน แต่มีข้อด้อยเรื่องราคาสูง และการบำรุงรักษาในระยะยาว ซึ่งอาจจะเกิดสนิมขึ้นได้ อลูมิเนียมเป็นอีกหนึ่งวัสดุที่ทดแทนไม้ มีคุณสมบัติทนแดด ทนฝน ไม่เป็นสนิม ทำได้หลายรูปแบบ แต่มีข้อด้อยเรื่องความเปราะบาง ต้องระมัดระวังในการขนส่งและติดตั้ง และยังไม่สามารถป้องกันเสียงจากภายนอกได้ UPVC หรือไวนิลเป็นวัสดุที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในปัจจุบัน เนื่องจากมีน้ำหนักเบา ทนทาน มีอายุการใช้งานที่ยาวนาน ไม่หดตัวขยายตัว ป้องกันเสียงรบกวนจากภายนอก อีกทั้งยังสามารถผลิตได้หลากหลายรูปแบบ แต่ต้องระมัดระวังในเรื่องของการติดตั้งที่ต้องใช้ช่างที่มีความชำนาญ จะเห็นได้ว่าหน้าต่างแต่ละประเภทมีข้อเด่นและข้อด้อยที่แตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนตัว และความลงตัวกับแบบบ้านนั้นๆ แต่สิ่งที่สำคัญในการติดตั้งควรคำนึงถึงทิศทางของลมและแสงด้วย เพื่อให้บ้านสามารถถ่ายเทอากาศ ลดการใช้พลังงาน เป็นการประหยัดค่าไฟไปในตัวด้วย